นี่ไงได้แค่นี้ ได้แค่นี้ <laughs> ไป นี่ไงได้แค่นี้ ได้แค่นี้ <laughs> ไป นี่คือหลังบ้านเรานะคะ พอดีเราได้ยินเสียง กระดิ่งอยู่ข้างบ้าน นี่คือหลังบ้านเราเราเดินมาแล้ว เราได้ยินเสียงกระดิ่งข้างบ้านนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปเจอว่าคืออะไร เสียงกระดิ่งมาได้ยังไง เสียงกระดิ่ง เสียงกระดิ่ง จ๊ะเอ๋ มาแล้ว มีวัวมากินหญ้าด้วย มาแล้ว มีวัวมากินหญ้าข้างบ้าน รั้วข้างขวาก็คือบ้านเรานะคะ น่ารักมากเลย <laughs> อายุกี่ปีแล้วอะคะพี่ อายุกี่ปี
5 ปี
5 ปีเหรอ โอ้อายุ5 ปีแล้ว สวยมากเลย
ถ่ายเลยถ่ายเลยดูครับถ่ายรูปไง
อ๋อ ตัวนี้อายุ5 ปีแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย ปกติเสียงกระดิ่งเวลาเราได้ยินเสียงนี้จะเป็นที่แถวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลย ควายนะไม่ใช่วัว พี่ควาย น่ารักมากเลย ไปได้ใช่ไหมคะ เดินอ้อมไปได้ใช่ไหม
ได้ไม่เป็นไรมาเลย
เอ้ย
มา
เดินมา
ลูกภาษาลูกภาษาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชื่ อพี่อะไรนะคะพี่
หง
หง
ไว้นะ
อ๋อ ควายชื่อพี่หง
นี่หง
พี่หง พี่หงอายุ5 ป
หยกหงหียกหยดหยด
สวัสดีครับไปเราไปดูอีกตัวหนึ่ง
อีแดงๆนะถ่ายเลย
ชื่ออะไรคะพี่ตัวนั้นอ่ะ
นั่นอีไฟ
อ๋อ ฝ้าย ฝ้าย
มา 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 มามาเดี๋ยวลงไล่ขึ้นไม่ถ่ายก็ได้ ไล่มาไหม
ไม่เป็นไรพี่เขากินให้เขากินไปให้อร่อยอร่อย
คันว่าลงไปถ่ายลงก็ได้มันมีทางลงอยู่ดอก
ใช่ไหม
ลงไปถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้เลี้ยงไว้ทำไมฮะเลี้ยงไว้ทำไม
อ๋อ เขาจะให้เท่าไหร่นะคะพี่ให้ 100,000
นี่ตัวน้อยๆเนี่ย
100,000ใช่ไหม
ให้ผม 80,000 ผมจะเอา
อ๋อ 80,000อ๋อจะเอา 100,000
100,000 เดี๋ยวทวิไลอีตัวนั้นขึ้นมาให้ถ่าย
ตัวสีแดงๆใช่ไหมคะ
ตัวนั้นสวย ครับอีตัวแดงๆนะตัวนั้นสวย
อืมเขาให้เราเท่าไหร่คะพี่
ให้ผม 120,000
อ๋อ
เจ้าของแท่นผมมาให้ 120,000ที่คอกแมวนะ
อืม ใช่ไหม
ว่าไม่ขาย
นี่คือบ้านเรานะคะเพื่อนๆ นี่คือบ้านเราเป็นหลังบ้าน ข้างๆบ้านก็มีที่ให้น้องควาย พี่ควายสี่มากินหญ้า เขาอายุ5ปี
ลบไปนิดหน่อยนึงลบพี่ลบไปตรงนี้ เดี๋ยวจะให้มันขึ้นตรงนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวมันขึ้นไปถ่ายตรงนั้น ไปอีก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  ไปอีก
มองหน้าใหญ่เลย
ไปไปไปเฮ้ย
มองหน้าใหญ่เลย
เดี๋ยวมันขึ้นไปหาแม่มันไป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 ขึ้นไปเฮ้ย ไปไปขึ้นไป เฮ้ย
คือเจ้าของเขากำลังให้น้องเขาขึ้นมาข้างบนนะคะ ขึ้นมาหาแม่ นั่นก็คือพี่หงก็เป็นแม่ของเขานะคะ
มันสวยดี
โอ้ ขึ้นมากันเต็มเลย มากินหญ้า มาเลย หญ้าข้างบ้านเรา อุดมสมบูรณ์
ไปขึ้นไป ขึ้นไป
มาแล้ว ขึ้นมาสวยงามมากเลย
หยุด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 เยอะอย่า
สวยงามมากเลยค่ะ
หยุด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 เยอะ
จะไปไหนกันเอ่ย
มาใส่เลย
ค่ะ ส่วนพี่เจ้าของนี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
สบาย
ชื่ออะไรนะคะ ทวาย
ครับสบาย
อ๋อ ทวาย พี่ทวายนะคะ
มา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  มามาเร็วเร็ว
พี่ทวาย
เอามานี่มานี่มา
มี นี่ก็กำลังจะลงมาอีกละ นี่
มันก็สวยแล้วบุญหมุนมันสวยดีนะ
ขึ้นสิ
เห็นไหมเฮ้ย
<laughs> แสดงว่ากินอิ่มแล้ว โห คนเดียวดูแลเก่งมากเลยพี่
มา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  ขึ้นมาขึ้นมา
มาแล้วพี่หง
มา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  มามา เดี๋ยว
พี่หงเป็นแม่พันธุ์นะคะ
เป็นแม่พันธุ์เขา ถ่ายที่ถ่ายที่เกียรติถ่ายข้างหน้ามัน เดี๋ยวถ่ายลงยูทูบ
สวยงามมากเลย
มา
ไม่ค่อยได้เจอ
ผม ตาม ไปถ่าย
ปกติเจอแต่วัวฝรั่งแล้วควายฝรั่งแล้วคะ
ฮะ
ปกติเจอแต่ของฝรั่ง
โอ้เดี๋ยวเจ้าของข้างหลัง
โอ้กินหญ้า ห้ามให้ใครเอาขยะมาทิ้งข้างบ้านข้างรั้วเด็ดขาดต้องเอาเก็บไว้ให้วัวกินหญ้า
ผมว่าให้มันเป็นเละละดอกหมูต้นไม้นึงผมเก็บด้วยต่ำ
อย่าให้ใครเอาขยะมาทิ้งด้วย
ครับโอ้ยทิ้งไปได้มันที่ผมตัดไปแล้ว
ขยะพลาสติกอะไรพวกนี้ไม่ได้
เนี่ยตัวเล็กนะให้ผม80,000ผมยก100,000
ตัวเล็กนี่ใช่ไหมคะพี่
ครับตัวเล็กนะ
ตัวเล็ก100,000เนาะ
ครับ
ตัวเล็ก 100,000
มันลงซื้อก็ขาย100,000
ค่ะ
คือเปิดราคาขาย100,000 รู้ภาษาหมู่นี่บ่ทำไมคนเป็น
อืม เก่งจังเลย
บอกหยุดเขาก็หยุดเลยนะ มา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 
พี่หงกินหญ้า
กิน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 
นี่ก็คือบ้านเรานะคะกำแพงบ้านเรา
ครับ โอ้ยบ้านสวยเลยนี่
แพงบ้านเรามีคนมากินหญ้าข้างบ้าน ต้องเก็บบ้านให้เรียบร้อยให้สะอาดไม่ให้มีพลาสติก
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ไม่ให้มีพลาสติกเดี๋ยวต้องออกมาดูเรื่อย
ครับ กินหยาบงามโอ้เลาะอย่างนี้คนหน้ามันเลย
ๆใช่
มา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 
ตัวเล็กๆชื่ออะไรอะพี่ตัวเล็กสุดเลย
ตัวนี้
ตัวเล็กๆที่ขึ้นมาใหม่
ไอ้ตัวนี้
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ มันไม่มีชื่อดอกผมซื้อมาใหม่ๆ
อ๋อยังใช่
ครับ ผมซื้อมาใหม่ๆซื้อมาไว้ถ้าขาย
อืม ค่ะ
ซื้อมาไว้ถ้าขาย เนี่ย
อ๋อ
สองสามตัวผมขายตัวนี้แหละตัวนี้มาขาย100,000ตัวนี้
ค่ะ แสนหนึ่ง
นี่ซื้อขาย100,000ข้างเขา 80,000ผมเอา100,000มาทำไมเป็นมาทำไม
อืม กินใหญ่เลย
ลูกภาษาลูกภาษาลูกภาษา
ชึบ
ไปถ่ายอีเด็กยังก็ได้ถ่ายเลย
อืม
เข้ามาเลยลูกภาษาไม่ทำไมเป็นนักไฟมุน
อืม
ลูกภาษา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขนสวย
ไม่เป็นไร เนี่ยตัวนั้นเอา100,000
ค่ะตัวนี้100,000นะคะ
ครับ 100,000
เพื่อนๆ อืม
เรียกมาโต
อืม กินหญ้าอร่อยนะพี่หงนะ พี่หงกินหญ้าอร่อยมากเลย
ตัว สี่ขากล้องนี่ละ
อืม อืม กินหญ้าอร่อยนะพี่หงนะ พี่หงกินหญ้าอร่อยมากเลย
ตัว สี่ขากล้องนี่ละ